ครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกันอีกนะครับในหน้าที่ 27 แล้วนะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook หรือเป็นสมุดงานหรือเป็นแบบฝึกหัดของหนังสือที่ชื่อว่า New Say Hello 3 เล่มที่ 3 นี่นะครับ หน้าตาหนังสือเล่มสีชมพูของชั้นป .3 Look at the student on student's book page ให้ดูที่เด็กๆนะครับนะคุณครูยังไม่ได้เขียนให้ว่าดูที่หนังสือดูที่เด็กๆด้วยนะครับ ไม่ใช่หนังสืออย่างเดียวดูที่เด็กๆนะครับ children แปลว่าเด็กๆนะครับ หลายคนในนะครับหนังสือเรียนนะครับ on student book นี่ก็คือหนังสือเรียนหน้าที่ 21 and write แล้วก็ให้มาตอบคำถามนะครับ write ในที่นี้แปลว่าเขียน แต่เขียนในที่นี้คือมาตอบคำถาม เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาดูหนังสือหน้าที่ 21 ที่เป็นหนังสือตำราเรียนก่อนนะครับนะ คุณครูก็นำมาโหลดไว้ให้นั่นก็คือ นี่นะครับหน้าตาของหนังสือหน้าที่ 21 ที่เป็นตำราเรียนก็จะมีสีเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่า look and learn นะครับ ก็คือดูและเรียนรู้ work with your friend ให้ทำงานคู่กับเพื่อนๆของคุณ คือจับคู่กับเพื่อนนะครับ discuss ให้ถกปัญหากันว่า what these children ว่าเด็กเหล่านี้ต้องการที่จะรับประทานอะไรเป็นอาหารเที่ยงในประเทศของพวกเขาทั้งหลาย ก็มีเด็กไทยนะครับ เด็กญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็เด็กจีนนะครับเป็นผู้ชาย แล้วก็เด็กอเมริกันเป็นผู้ชาย เขาก็เลยบอกว่า the Thai girl นะครับ เด็กผู้หญิงไทยนั้นนะครับ จะรับประทานข้าวสวยข้าวสุกนะครับ และก็หมูทอด เพราะฉะนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 อย่างนะครับ อย่าให้ซ้ำกันนะครับเดี๋ยวเราขีดไปเลยนะครับข้าวสวยกับหมูทอดนี่เด็กไทยกินไปแล้วนะครับนะ ขีดไปเลย เพราะฉะนั้นเหลืออย่างอื่น เด็กญี่ปุ่นนะครับ จะรับประทานอะไร คือปกติแล้วทุกอย่างนี้รับประทานได้หมดนะครับนะ แต่ว่าหมายถึงว่าในประเทศของเขานะครับเขานิยมรับประทานอะไร หมายความว่าอย่างนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นข้อที่2นะครับ นี่ข้อแรกนะครับ The Thai girl นะครับ เด็กไทย eat นะครับ เด็กไทยคนเดียวนะ ก็เลยกริยาเติม s รับประทานข้าวสวยและก็หมูทอดนะครับ เด็กผู้หญิงไทยรับประทานข้าวและหมูทอด คุณครูแปลให้เรียบร้อยเสร็จ พอมาตัวเล็กนิดหนึ่งนะ ต้องการให้เห็นภาพด้วย ข้อที่2เด็กญี่ปุ่นนะครับ เป็นเด็กผู้หญิง รับประทานก็ใส่กริยาใส่ s เข้าไปด้วยนะครับ ปกติอาหารญี่ปุ่นก็คือซูชิและก็ไข่ เพราะฉะนั้นไข่นะครับกับซูชิ เด็กญี่ปุ่นรับประทานไปแล้วนะครับ เด็กหญิงชาวญี่ปุ่นรับประทานซูชิและไข่จบ พอมาข้อที่3นะครับ เด็กชายชาวจีน รับประทานอะไรครับ ชาวจีนนี่แน่นอนนะครับ ก็ต้องรับประทานก๋วยเตี๋ยว และก็อย่างอื่นก็อะไรอีกก็ได้นะครับนะ แต่คุณครูใส่ให้เป็น ปลาทอด แปลกเหมือนกันนะครับ รับประทานก๋วยเตี๋ยวกับปลาทอด เพราะมันมีให้เลือกเท่านี้นะครับนะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกับสลัดก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ แต่คุณครูเขียนเป็นปลาทอด นักเรียนจะเขียนก๋วยเตี๋ยวกับสลัดก็ได้นะครับ เด็กชาวอเมริกันนะครับ อาหารอเมริกันนั้นนะครับ ปกติก็จะเป็นพิซซ่าและก็แฮมเบอร์เกอร์นะครับ เป็นของชาวตะวันตก นั่นก็คือพิซซ่านะครับ และก็แฮมเบอร์เกอร์เหลือสลัดนะครับ เพราะฉะนั้นสลัดนักเรียนเลือกเป็น ชาวไหนก็ได้นะครับนะ หรือถ้าไม่มีเด็กประเทศไหนรับประทานทิ้งไว้ก็เหลือให้คุณครูก็ได้นะครับ <laughs> ว่าไปงั้นนะครับ ไม่ได้เป็นมุกตลกนะครับ คือนักเรียนจะ ประเทศไหนรับประทาน3อย่างไปก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะ แต่คุณครูเขียนว่าประเทศละ2อย่างก็เลยเหลือสลัดอยู่นะครับ โอเค มาต่อข้อต่อไปนะครับ read and match จงอ่านแล้วก็จับคู่ คุณครูทำให้ใหญ่นะครับนะ ไม่ต้องไปดู สไลด์ตรงนั้นแล้วนะครับนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้แล้ว มาดูตรงนี้กันนะครับนะ จับคู่นั่นก็คือ at lunch time ในเวลารับประทานอาหารเที่ยงนะครับนะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่า I want fried fish ฉันต้องการอะไรครับ fry แปลว่าทอด fish แปลว่าปลา ฉันต้องการปลาทอด ก็ขีดมาที่ปลาทอดนะครับ นี่คือปลาทอด นี่คือคำแปลนะครับนะข้อที่หนึ่งฉันต้องการปลาทอดคำแปลมาอยู่นี่นะครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่ที่จะเขียน เดี๋ยวทำให้ใหญ่กว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นชัดๆตัวเต็มๆโตๆนะครับ ข้อที่2 I like rice and fried egg นะครับ rice แปลว่าข้าวสวย fried egg แปลว่าไข่ทอด ไข่ทอดในที่นี้แปลว่าไข่ดาวนะครับ นี่คือคำแปล นะครับ แต่นักเรียนขีดไปที่ตรงไหนครับ ข้าวกับไข่ดาวนะครับ ก็ขีดมานี่เลยครับนี่นะครับข้าวกับไข่ดาว นะครับ ไข่ทอดในที่นี้คือไข่ดาวนะ แต่ถ้าไข่เจียวนี่ภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ omelette นะครับ omelette เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนในหน้าต่อๆไปนะครับ ไข่เจียว เด็กนักเรียนผู้หญิงคนนี้บอกว่า I like a salad นะครับ นักเรียนอ่านคำว่าสลัดออกก็ดูรูปภาพได้เลยนะครับ ขีดมานี่เลยครับสลัด นะครับ คุณครูก็เขียนคำแปลให้ ตรงนี้นะครับนะคำแปลอยู่นี่นะครับ คือคุณครูเขียนหมายเลข3ในที่นี้คือข้อที่3นะครับนะข้อ1ข้อ2อย่างนี้นะครับนะข้อ3ข้อ4นะข้อ5นะครับคุณครูเขียนเอาเองนะ จะได้เข้าใจง่าย ข้อ6ก็คือคำแปลอยู่นี่นะ แต่ว่าเวลาขีดนะครับ นักเรียนต้องขีดไปที่อย่าไปขีดที่คำแปลนะครับ ขีดไปที่รูปนะครับ สลัดก็ขีดมาที่สลัด นะครับ คนมีตาทิพย์ตาทิพย์ตอนนั้นนะครับ ที่จะเห็นว่าคุณครูขีดให้แล้วนะครับ แหมมุกนี้คุณครูใช้ได้ยังไงครับเนี่ยนักเรียนอย่าโกรธคุณครูนะ คุณครูเพิ่งนึกขึ้นมาเมื่อกี้วันนี้ตาทิพย์นะครับ I like ice cream นะครับ ฉันชอบไอศกรีมหรือชอบไอติม เพราะฉะนั้นก็ขีดไปที่ไอติม นี่ขีดไปที่ไอติม I want นะครับ like แปลว่าชอบนะครับ want แปลว่าต้องการนะครับ want ฉันต้องการพิซซ่านะครับ พิซซ่านักเรียนก็ขีดไปที่พิซซ่าเห็นไหมครับ พอแปลออกนะครับ นักเรียนก็เห็นภาพทันทีนะครับนะก็ขีดได้ง่ายเลย I like ฉันชอบ noodles แปลว่าอะไรครับ noodles แปลว่าก๋วยเตี๋ยวหรือแปลว่าเส้นบะหมี่อะไรต่างๆนะครับนะก็ขีดมานี่เลยนะครับ อยู่ใกล้พอดี อันนี้คือคำแปลนะครับนะคำแปลนี่ข้อ 6 หมายเลข 6 ข้อ 5 หมายเลข 5 นะครับ ข้อ 4 หมายเลข 4 นะครับคำแปล เป็นนั้นว่าคุณครูอภินันท์สอนรวดเร็วนะครับ แต่ถ้านักเรียนเห็นว่าเร็วเกินไปนะครับ ก็ เปิดคลิปฟังหลาย ๆ รอบแล้วจะเข้าใจนะครับ ไม่ได้ถือว่าเร็วมากมายนะครับนะ โอเค จบหน้าที่ 27 ไปต่อหน้าที่ 28 กันต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.
เลย